ครับก็สวัสดีครับนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเทรดด้วยเทคนิค Upgrade Area นะด้วยทุนสักสองร้อยละกันนะครับมาดูว่าสองร้อยเราจะไปได้สักเท่าไหร่นะครับอ่ะฝากคอร์สออนไลน์สักหน่อยนะครับผมมีเปิดสอนนะครับวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับรอบที่แล้วใครไม่ทันนะครับหรือผมปิดไปแล้วก็มาสมัครรอบนี้เอาแล้วกันนะครับนะทีนี้ อ่าเราจะติดต่อผมไปช่องทางไหนนะครับก็เบอร์ผมก็ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สอง เก้า เพจ Facebook พิมพ์ไปเลยครับว่าสอนเทรด ไอ คิว Option เดียว พิมพ์แค่นี้มันก็ขึ้นแล้วนะครับ อ่ะโอเคหมดเวลาขายของ นะครับมาเทรดหาเงินกันสักหน่อยนะครับปีใหม่ก็ใช้เงินไปเยอะพอสมควรปีนี้เรามาหาคืนบ้าง <coughs> ไม่ใช่สิปีเก่าเออช่วงสามเอ็ดใช้เงินไปเยอะปีใหม่มาหาเงินคืนนะถึงจะถูก อ่ะมาดูอันนี้นะครับเราจะเข้าออเดอร์ได้ไหมนะครับหลักการเข้าออเดอร์ก็ยังใช้หลักการเดิมไม่มีอะไรนะครับ อ่ะผมให้กดไปสองออเดอร์เลยมั่นใจว่าร่วงแน่ๆนะครับเพราะอะไรเพราะว่าอ่ารหัสนี้เป็นศูนย์สามเก้าห้าแล้วก็จุดจบที่เราคาดการณ์ว่าเขาจะจบเนี่ยมันอยู่ไกลนะครับอยู่ประมาณนี้เลยเอ้ยเอ้ยสูงกว่านี้หน่อยนึง อ่าประมาณนี้นะครับฉะนั้นจากตำแหน่งที่ผมกดนะครับกับราคาที่เขาจะจบเนี่ยมันมีระยะนะครับ <laughs> ซึ่งมันมาแตะก่อนแล้วจบเลย <laughs> กำลังพูดอยู่เพราะว่าถ้ามันแตะก่อนเนี่ยโอกาสแพ้ที่สุดท้ายผมจะสูงนะฮะ นะเห็นไหมขึ้นไปแล้วลุ้นเอาว่าจะร่วงลงมาหรือเปล่าอย่าขึ้นนะอย่าขึ้นนะ เออ <laughs> เอาใจเสียวแวบเลยนะครับเออมาที่สุดท้ายเฉยเลยผมกำลังพูดอยู่หมายความว่าหนึ่งนะครับเราใช้รหัสศูนย์สามเก้าห้ามันเป็นรหัสที่เราไว้ใจได้นะครับสองนะครับ ตำแหน่งที่เราคาดการณ์ว่าจะจบเนี่ยซึ่งมันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วคราวนี้ราคามาแตะก่อนนะครับการชี้เป้าผมจะเพี้ยนผมเลยบอกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสแพ้ในช่วงที่ท้ายๆได้นะครับแต่ด้วยอำนาจของ Upgrade Area <laughs> มันก็ทุบราคาลงมาให้เราจนได้นะครับแล้วก็จบได้สวยงามตรงนี้นะครับนี่พาไม่สนุกเลยใจหายแวบนะครับ อืมทีนี้ทำไมตลาดถึงเป็นอย่างนี้ทำไมมันชอบเออแพ้วิสุดท้ายครับ นะครับชนะวิสุดท้ายครับมีคนถามผมมาในช่วงเย็นนะครับ คืออ่าไอเรื่องของการแพ้สุดท้ายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกตลาดอยู่แล้วแต่วันนี้เราสังเกตดีๆเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยมัน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่าตลาดมันมีความยากพอสมควรนะครับเขาถึง ให้เราอ่ะ ได้เปอร์เซ็นต์เยอะเพราะว่าตลาดมันยากนะครับ นะแต่ถ้าเปอร์เซ็นต์มันน้อยเนี่ยเดาง่ายๆเลยว่าตลาดมันง่ายมันเทรดได้นะครับนะหลักการง่ายๆเราใช้ประมาณนี้เอานะครับ ฉะนั้น เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะครับ เรา save save ออเดอร์นะครับ พยายามอย่าออกออเดอร์ที่มันใหญ่เกินไปนะครับ อย่างผมเนี่ยผมจะเอาแค่กำไรมาเทรดเห็นไหมฮะเนี่ยผมไม่ได้เอาเอาเงินทั้งหมดลงมาเทรดไม่ไม่กล้า in สามร้อยกว่าละนะครับ อ่ะทีนี้กดตรงนี้ติดไหมโอเคติด อันนี้ก็เป็นศูนย์สามนะครับ ใช้เก้าห้าผมรอตำแหน่งที่ดีกว่านี้เฉยๆแล้วก็จุดจบก็ถามว่าไกลไหมก็กล้าก็พูดว่าไกลมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่า จุดที่เข้าออเดอร์เห็นไหมฮะเนี่ยเส้นเขียวเนี่ยกับจุดที่ผมคาดการณ์ว่าเนี่ยกราฟมันควรจะขึ้นมาจบตรงนี้นะ มันมีระยะนะครับ เห็นไหมฮะจากตำแหน่งเนี้ยมาถึงตำแหน่งเนี้ยมันไกลพอสมควรนะครับทีนี้ก็เหมือนเดิมแล้วมันไปหาราคาที่คาดการณ์ก่อน เราก็มีกังวลนิดนึงว่าเขาจะแพ้สุดท้ายไหมคือกระชากลงมาวิสุดท้ายไหมนะครับ อันนี้มันอาจเกิดขึ้นได้ในตลาดแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นรหัสศูนย์สามนะครับ อยู่ประมาณเก้าห้า ก็ถือว่าเป็นรหัสที่เราชี้เป้าได้พอดีนะครับ ว่ากราฟจะจบตรงนี้นะครับ อืมไม่ต้องกดดันเหมือนนั้นเมื่อกี้เนาะ <laughs> อันเมื่อกี้มันแบบมันมาแตะก่อนไวเกินนะครับ มันแล้วมันก็ทำให้ช่วงท้ายๆเนี่ย อาจมีการเหวี่ยงของราคานะครับ แต่อันนี้จบพอดีเป๊ะนะครับ ก็เป็นรหัส ศูนย์สามเก้าห้า ในเทคนิค Object Area อยากรู้ใช่ไหมว่ารหัสอะไรมาเรียนนะครับ รอบนี้รับน้อยด้วย <laughs> นะครับ นะปิดปุ๊บอ่าครบปุ๊บก็ปิดเลยไม่รับแล้วนะครับนะใครสมัครช้าก็เสียใจด้วยนะ อ่ะโอเค มาดูอันนี้ต่อนะครับ อ่าทีนี้จริงๆเป้าผมเนี่ยอยู่ประมาณสี่ร้อยเหรียญนะครับ ก็คือกำไรอยู่ประมาณ อ่าสี่ร้อยดอลลาร์นะครับ ตอนเนี้ยเราก็ขาดแค่สิบดอลลาร์เอ้ยเก้าดอลลาร์นะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ทีนี้เดี๋ยวแถมๆให้นะครับ เดี๋ยววิดีโอมันไม่ยาว อ่าไอวิดีโอมันจะสั้นนะครับ ให้มีความยาวสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ ผมจะออกในออเดอร์ที่ซุ่มเสี่ยงกับการแพ้นะครับ เพื่อให้ดูว่าผมแพ้ได้ไหมนะครับ เออ ถ้าผมแบบใจร้อนอ่ะ ไม่รอออเดอร์อ่ะ แล้วผมไปกดออเดอร์อ่ะ ผมมีโอกาสแพ้ไหมนะครับ อันนี้จะได้เห็นเป็นกรณีศึกษาด้วยนะครับ บางคนถามผมว่าอันที่แพ้ไม่โชว์เลยนะนะครับ ก็ผมจะโชว์ทำไมใช่ไหมฮะ ผมก็พยายามเทรดให้มันได้ชนะสินะครับ อันที่แพ้เนี่ยผมก็เจอน้อยนะครับนะ ผมก็ไม่อยากมาเทรดตอนมันเสียหรอก ผมก็ต้องนั่งอดทนรอให้มันชนะให้ได้นะครับ นะ ผมทำคลิปผมก็ทำรอบเดียวนะครับนะ <coughs> ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับ อ่า เวลาเราวิเคราะห์เนี่ยนะครับ มีสองอย่างที่เราต้องอดทนรอ คือหนึ่งรอให้มัน perfect จริงๆ แล้วเราค่อยเข้านะครับ สองไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะครับ เนี่ยขอแค่สองอย่าง นะครับ แต่คนส่วนใหญ่คือฉันรีบมากจริงๆ รีบไหมชีวิตว่างไหมว่างทั้งวันนะครับ แต่ไม่รู้จะรีบไปไหนนะครับ อ่า แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือ ไอ้กราฟมันไม่น่าเข้า ก็ไปฝืนเข้าคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวมันต้องมาตรงนี้แหละนะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่า โอกาสที่มันจะลากไปต่อเนี่ยด้วยคำว่าแรงซื้อแรงขายเนี่ยมันมีการลากไปต่อได้สักเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เราก็ไปฝืนมันอะนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับเรื่องตรงนั้นไปด้วยเนาะ อ่าผม stand ไว้สักเก้าสิบเอ็ดแล้วกันนะเดี๋ยวเข้าด้วยแบบซุ่มเสี่ยงในการลากให้ดูนะครับนะถ้ามันแพ้ก็จะดีมากๆจะได้แก้ให้ดูด้วยนะครับเวลามันแพ้เนี่ยเราก็ต้องไปเรียกความมั่นใจด้วยที่มันมีโอกาสชนะสูงขึ้นเนาะอ่ะรอดูสักหน่อยอือหืออือหือกระชากมันเลยนะคู่เงินก่อนนะครับอ่ะ N น่าจะได้นะครับ N น่าจะได้อ่า N น่าจะได้แล้ว ยู เจ อี ยู จี ยู เอ๊ะ อี ยู น่าจะพอได้อยู่เหมือนกันนะแต่ราคาเนี่ยไอ้เนี่ยคือสังเกตราคาลากง่ายๆนะครับคือมันลงต่อเนื่องเนี่ยมันลงแล้วลงเล่าพักตัวปุ๊บลงต่อพักตัวปุ๊บลงต่อเราเรียกว่าราคาลากนะครับเราเรียกว่าราคาลากนะอ่ะอันเนี้ยออเดอร์ซุ่มเสี่ยงดูนะซุ่มเสี่ยงในการลากลงต่อนะครับติดไหมปักอ่ะโอเคอันนี้โอกาสลากลงต่อนะครับจริงๆเราใช้ทฤษฎีรหัสรหัสเนี่ยไม่ครบในเทคนิคอัปเกรดเรียนคือรหัสไม่ครบคือการคำนวณราคาแล้วไม่ครบตามจุดประสงค์นะครับแต่ทีเนี้ยเราจะบอกว่าผมใช้ทฤษฎี เอ็กซ์ วาย ครับอ่า เอ็กซ์ วาย ครับแล้วผมคาดการณ์ว่ากราฟมันน่าจะจบประมาณตรงเนี้ยนะครับเนี่ยนะครับอันนี้ผมให้ดูเลยครับอันนี้สำหรับลูกศิษย์โดยเฉพาะนะใครที่เป็นอยู่นะครับผมคิดว่าราคามันน่าจะประมาณตรงนี้ได้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับเราสังเกตมันมาก่อนหน้านี้แล้วว่าราคามันทะลุทะลวงมาหมดเลยนะครับเห็นไหมฮะมันพักตัวปุ๊บมันลงต่อพักตัวปุ๊บมันลงต่อพักตัวปุ๊บลงต่อนะครับฉะนั้นกราฟอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะมันมีโอกาสลากสูงมากๆนะฉะนั้นเราไปเทรดปุ๊บเป็นไงฮะมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับแต่เราไม่รอ <laughs> นะครับเราไม่ยอมรอให้มันแบบ perfect กว่านี้นะครับการการใช้ราคา Y หรือว่าราคา X เนี่ยนะครับผมได้สอนไปแล้วว่า Y แบบไหนมันดีที่สุดนะครับแต่ถ้า Y อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเราเรียกมันว่า Y ต่อเนื่องเนี่ยเราก็เทรดไปเราก็มีความเสี่ยงสูงอยู่ดีนะครับเห็นไหมฮะกดไปรู้ชะตากรรมเลยว่าโอกาสแพ้มันจะมีมากกว่าโอกาสชนะเห็นไหมฮะทีนี้มันจะแตกต่างจากสองออเดอร์ก่อนหน้าผมเห็นไหมฮะผมจะมีความมั่นใจในออเดอร์เลยว่าเอ้ยมันต้องลงมาก่อนนะมันต้องขึ้นไปเท่านี้นะก่อนนะครับไม่เหมือนอันเมื่อกี้นะครับนะฉะนั้นพยายามแยกแยะแล้วเก็บเป็นเคสกรณีศึกษาเอาไว้ด้วยนะครับอ่ะมาขอเงินคืนหน่อยแล้วกันนะเสียเงินให้ดูละขอเอาคืนบ้างทีนี้เดี๋ยวขอวัดราคาเทรนกันสักหน่อยนะครับจะได้ทราบว่าราคาแนวโน้มของตลาดส่วนใหญ่เข้าไปทิศทางไหนแล้วก็อยู่ตำแหน่งประมาณยังไงบ้างนะครับอ่ะตีไว้ อี ยู เอามานี่มาไว้อันแรกนะครับแล้วก็ไปหาคู่เงินที่เป็น เอ็กซ์ วาย สวยๆหน่อยนะครับโอ้โหใครเทรด N ตัวนี้หลับตาเลยนะครับแล้วกดขึ้นอย่างเดียวนะครับ <laughs> ปวดหัวเลยเจอกราฟงี้ <coughs> อันนี้ราคายังยังไม่ปรับสมดุลดีสักเท่าไหร่นะครับ เราก็ยังจะเข้าเดิมไม่ได้นะครับ ข้ามไปก่อน ยู เจ น่าจะเริ่มปรับราคาได้แล้ว แล้วก็ G ก็น่าจะพอได้แล้วต้องรอสักพักหนึ่ง อ้าว ยู ซี ก็มา มานี่ มานี่ มาแทนที่ก็เลย ให้อยู่อันดับหนึ่งเลยมา เดี๋ยวจัดการอะไรให้ดูนะครับ เมื่อกี้เสียไปเก้าสิบแปดใช่เอ้ยเก้าสิบเอ็ดใช่ไหมงั้นกดสักร้อยห้าสิบนะครับอ่าได้กลับมาร้อยสี่สิบเจ็ดอ่าได้ได้ได้เงินเมื่อกี้กลับมาแล้วก็ได้มาอีกประมาณอ่าห้าสิบกว่าเหรียญนะครับก็ถือว่าเป็นค่าธรรมเนียมไปนะครับ ไม่อยากออกเยอะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันสูงขนาดนี้ตลาดมันแรงอยู่แล้วนะครับผมไม่อยากเสี่ยงกับมันอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมพยายามเอาความเสี่ยงเป็นที่ตั้งแล้วก็ระมัดระวังดีกว่านะครับ อ่ะไม่ขึ้นไปเหรอโอ้โหอดกดเลยอ่าไม่เป็นไร อืม อันนี้ก็ น่าจะอืดอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยถ้าเจออันไหนแบบศูนย์สามเก้าห้าแบบสวยมากๆเนี่ยผมจะให้ดูเลยนะ <laughs> แต่มันนานๆทีเจอนะครับนานๆทีเจอนะ ถ้าเจอเนี่ยทุบห้าร้อยโชว์ตรงนี้เลยนะครับ <laughs> แต่น่าจะหายากนะครับน่าจะหายาก อ่ะไปแล้ว <coughs> อันนี้เหมือนกันขอวัดราคาเทรนหน่อยนะครับเพราะว่าตลาดมันเหวี่ยงจริง ไม่วัดก็ไม่ได้นะครับ <coughs> มีอะไรอีกไหม อ้าว G มานี่มานี่ อ่าขึ้นไปขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกสิอีกนิดนึงนะ อ้าว <laughs> ผมว่าน่าจะกดไม่ได้แล้วนะครับ อืมไม่ได้ไม่ได้เขาขึ้นไม่ถึงนะครับขึ้นไม่ถึง นะอ่าโอนโชว์เลยอ่าวิดีโอจะยาวแล้วฮะ มันจะยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวเราหา กราฟไวๆหน่อยนะครับ คาดการณ์ว่า จี ยู น่าจะได้กดกับ ยู ซี ก็น่าจะได้กดอยู่แต่ อี ยู อ่า อี ยู ก็เหมือนกัน ยู เจ ก็น่าจะลากยาวอ่ะแสดงว่ามีสามคู่ที่เราพอจะอ่าเข้าไปออกออเดอร์ได้นะครับ รอดูสักพักหนึ่ง อือหือ อืออย่างนี้ชอบ อย่างนี้ผมชอบเลยฮะขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกเอออย่างเงี้ยเราชอบมากนะครับเราชอบมาก นะ ขึ้นอีกได้เปล่า อีกได้ไหม อืม นั่นแหละขึ้นไปอีก <laughs> อันนี้ไม่ครบเงื่อนไขเทคนิค Upgrade Area นะครับ เราทิ้งก่อน ทิ้งก่อนนะ มันขึ้นไปตามคำขอแหละนะครับ แต่ว่า <laughs> มันไม่ครบเงื่อนไขนะ เดี๋ยวมันจะเกิดความผิดพลาดได้นะครับ ผมจะกดให้ครบเงื่อนไขนะครับ มันจะได้ save ความเสี่ยงผมไปด้วยนะ อืม แต่โชว์ก็ต้องโชว์ให้มันแบบถูกวิธีนะครับ นะ จริงๆอะอยากทุบลงมากนะครับ แต่ว่าโอกาสลากมันก็มีเหมือนกันนะครับ นะ แล้วอีกอย่างคือเงื่อนไขในเทคนิคมันไม่ครบ ทุกเงื่อนไขแล้วก็ไม่กล้าเสี่ยงตรงนั้น อ่า ตีออกไป อือหือ time frame ยาวมันเป็นยังไงฮะ โอ้ มันเป็นลากยาวเลยครับ มันลากยาวเลยครับ คู่เงินนี้นะครับ สามสิบนาทีลากเป็นเทรนลงยาวเลย <coughs> อันนี้เป็นไง ให้กดไหม ถ้าให้กดต้องลงมาอีกนะ อย่าอยู่ตรงนั้นนะ ต้องลงมาอีก อยู่ประมาณเนี่ย เมาส์เนี่ย ถ้าราคาประมาณเมาส์ได้เนี่ย ผมกดเลย ลงมาอีก ลงมาอีก โอ้โห ขึ้นไปก่อนแล้วนะครับ เขากลัวผมกดขึ้นน่ะ แล้วเขาก็ไปก่อนนะครับ อืม อันนี้น่าเสียดายอีกแล้ว ลงมาไม่ถึงอ่ะ เพราะว่างั้นผมก็ได้ตำแหน่งที่ดีครับ ถ้าลงมาอีกเนี่ย ผมตำแหน่งผมจะดีมากๆเนี่ย ประมาณนี้นิดเดียวเองนะครับ ถ้าลงมาประมาณนี้ <coughs> นะ มันก็จะดีมากๆนะ ตำแหน่งการเข้าเดินเราก็จะรู้สึกว่า โอเค ถ้ามันแพ้หรือมันลากเนี่ย เราจะยอมรับได้เลยนะครับ แต่ว่ามันมาไม่ถึงนะครับ ความเสี่ยงมันก็จะมีอยู่ เราก็ไม่ออกออเดอร์นะครับ อืม แต่กดก็ชนะประมาณตรงเนี้ย หาก่อน เอาเร็วๆ เดี๋ยวคลิปเป็นยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีใครดูนะ ยี่สิบนาทีเนี่ย อ้าวลงอีกแล้ว อืม ไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ค่าเงินเริ่ม เริ่มไม่เสถียรแล้วนะครับ เริ่มเป็นการปรับในราคาลากเป็นแนวเทรนอย่างเดียวแล้วนะครับ เราก็ออกออเดอร์ไม่ได้เลยนะครับ ผม ซึ่งผมก็จะไม่ฝืนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมเสียไปแล้ว เก้าสิบ เหรียญเนี่ยนะครับ ผมก็จะแก้ให้ดู ผมก็ต้องใช้ความ perfect เท่านั้น เพราะว่าถ้ามันเสียมามันยังยอมรับได้ดีกว่ากดแบบเมื่อกี้ เรากดด้วยความที่เรารู้อยู่แล้ว เรามีโอกาสแพ้เราก็ไปฝืนกดนะครับ มันจะใช้ความรู้สึกแตกต่างกัน ฉะนั้นการเทรดก็ต้องคุมสติอารมณ์มาไว้ให้มากที่สุดนะครับ แล้วรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ เรารู้ว่าเราพลาดเพราะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะเทรดเราจะรู้สึกว่า เอ้ย ความเป็นมืออาชีพอะในการเทรดอะมันต้องนิ่งเข้าไว้นะครับ มันต้องเก่าเกมใส่กับตลาดนะครับ อย่าเป็นทำเป็นเด็กฝึกหัดใส่ตลาดนี้ไม่ได้นะครับ มันกินหมดนะครับ บางคนแบบเสียเข้าสิบเหรียญบางทีออกสามร้อยอย่างเงี้ย บางทีแบบออกสามร้อยปุ๊บไปเสียอีกเทหมดพอร์ตจบแล้วสามออเดอร์ล้างพอร์ตละ อย่างเงี้ยก็ไม่เอานะครับ มามันไม่เหมาะนะฮะ อ่ะ อันเนี้ยได้ละ ลงมาหน่อย ลงมา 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 ลงมาสิ เออ นั่นแหละ ลงมาค้างไว้ นิ่งๆ นิ่งๆ <laughs> ทำไมไม่ buy ครับ อืม มันนิ่งแล้วทำไมไม่กดขึ้นล่ะ ก็นั่นแหละครับ นะ ถ้าเราเรียน Object Area มาเรารู้ว่าออเดอร์เนี่ยเราเสี่ยงแน่นอนนะครับ เราไม่เข้าออเดอร์ เห็นไหม เห็นไหม ร่วงแหละ ผมรู้ทันไง นะครับ นะ เราไม่เสี่ยงนะครับ เรารู้ว่ามีโอกาสลาก เราไม่เสี่ยง ออเดอร์เมื่อกี้เรารู้แล้ว มันเกิดข้อเสียเกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นพอเกิดข้อเสียปุ๊บ เราก็ไม่เทรดนะครับ อ่ะ ควานหาต่อ โอ้ มันลากลงมาถึงขนาดนี้เลย อ่า มีอันไหนบ้างเนี่ย ที่พอจะเข้าได้ เอ็น ยู ไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยผ่านมาหลายนาทีแล้ว พลาดตำแหน่งการเข้าไปก็เยอะเหมือนกันนะครับ <coughs> อ่า U มานี่ E ก็ยังไม่ได้ E ลากอยู่ อืม อ่ะ ขอ อี เจ สักครู่หนึ่งครับ เพื่อง่าย เพื่อง่ายขึ้น N ไม่น่าได้ละ ตัด N ทิ้งไปก่อน อืม E J U C G U E U อ่ะ ผมว่า ยู ซี กับ ยู เจ เริ่มจะมีโอกาสนะครับ อ่ะ จับตาสองคู่นี้ไว้ให้ดีนะ อืม อ้าว ยู เจ มาแล้ว <coughs> ยู เจ ขอขึ้นไปอีกได้ไหม อย่าเพิ่งลงนะ ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนนะ ทำอะไรให้ดู ขึ้นไปก่อน อ่า นั่นแหละ ขึ้นไปก่อน ทีนี้ลงได้ละ อย่าเพิ่งขึ้นนะ <laughs> เออ อันนี้ก็เข้าไม่ได้นะครับ เข้าไม่ได้นะครับ นะ เข้าไม่ได้แล้วนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นผมอะ ออเดอร์เล็กๆอะ ผมกดได้ไหมสักแบบ สามสิบ เหรียญ ห้าสิบ เหรียญนะ กดได้ไหม พอที่จะวัดได้ อย่าง อย่าง เก้าสิบ เมื่อกี้นะครับ แต่มันเกิดข้อเสียขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสลากนะครับ ผมก็เลย อ่า ยกเมาส์ออกดีกว่านะครับ นะ อยากให้รหัสมันครบ perfect นะ เออ แต่มันชนะ มันชนะขาดเหมือนกันนะ <laughs> นะ จริงๆ น่า sell มากนะครับ นะ ทั้ง Y อะไรสวยหมดนะครับ นะ จุดจบอยู่ไกลนะครับ ทุกอย่าง perfect หมด แต่ผิดอย่างเดียว รหัสไม่ครบนะครับ นะ ถ้าใครเอาได้น้อยเมื่อกี้สักแบบเหรียญน้อยๆสักสิบยี่สิบเนี่ย โอเค พอได้ได้เสี่ยงอยู่นะครับ อืม อ่ะ ยังไง ยังไง มีอะไรให้กดอีกบ้าง คลิปมันยาวแล้วนะ อ่ะ มานี่ก็ได้มา กดลงไม่ได้กดขึ้นก็ได้อ่ะ ไป โอ้โห แล้วแบบ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่ได้ perfect นะครับ มันก็ไม่ได้ perfect แต่บอกก่อนเลยว่าไม่ perfect ออเดอร์นี้ไม่ perfect เลยนะครับ จริงๆ อยากได้ตำแหน่งตรงนี้ แล้วราคาไม่ควรจะร่วงมาขนาดนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เราใช้หลักการ Y กับการชี้เป้าเอาแล้วครับนะฮะ เราถึงจะรอดนะครับ ฉะนั้นราคานะครับ ถ้าเขาขึ้นมาอีกประมาณนี้ได้นะครับ เราก็จะชี้เป้าได้พอดีนะครับ ว่าเขาควรจะมาจุดประมาณนี้ก่อน แล้วค่อยลงต่อนะครับ อืม นะ จริงๆ ถ้าผมกดเร็วกว่านี้นะครับ คือตำแหน่งผมเทรดดิจิตอลน่ะ มัน delay อยู่แล้วนะครับ เอาง่ายๆ ตำแหน่งที่ผมกดตรงเนี้ย รหัสจะครบมากนะครับ จะเป็น ศูนย์สอง นะครับ อยู่ประมาณ เก้าห้า รหัสจะเป็นเทคนิคอัปเกรดที่ครบนะครับ นะ แต่ว่าด้วยความที่เรากดไปแล้ว มันเกิดการ delay กดตำแหน่งนี้ปุ๊บ มันกระชากราคาติดตรงเนี้ยนะครับทำให้อ่าการออเดอร์ของเราเนี่ย รหัสอาจจะไม่ครบนะครับ แต่ถ้าไปย้อนดูคลิป อ่า ต้องดูว่าจังหวะที่ผมกดเนี่ย มันครบเงื่อนไขของเทคนิค Object Area ไหมนะครับ นะ ซึ่งผมไม่ ไม่ ไม่ค่อยสบายใจในการเจอออเดอร์แบบนี้เลยนะครับ นะ แต่ทีนี้ด้วยความที่เรามีระยะการชี้เป้าที่มีระยะอยู่พอสมควรเนี่ยเราคาดการณ์ไว้ตรงเนี้ยนะครับ อ่า แล้วก็ตำแหน่งของ Y มันก็สวยอยู่นะครับ นะ ใช้อาศัยราคา stop ทุกอย่าง perfect ลงตัวหมดนะครับ นะ ฉะนั้นรหัสนี้ผมตีไปเลยแล้วกัน เป็น ศูนย์สองเก้าห้า นะครับ ถ้ามันครบนะ ถ้าไม่ครบมันก็จะเป็น อ่า ข้อเสียประมาณหนึ่งข้อนะครับ อ่ะ โอเค คลิปนี้นะครับ ผมก็ได้กำไรที่ผมต้องการเอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งผมกำไรผมเนี่ยต้องการอยู่ สี่ร้อย ตอนนี้ผมได้มา สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ได้เห็นออเดอร์ที่มันผิดพลาดไปด้วยนะครับ กับตลาดที่ยากพอสมควร ไม่เหมือนกับที่ผ่านๆมานะครับ เปอร์เซ็นต์เยอะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเนี่ย เก้าสิบเอ็ด ก็ถือว่าเริ่มยากแล้ว ฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่มันดูดีนะครับ มันอยู่ในช่วงประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิน เก้าสิบ กว่าๆขึ้นมาเนี่ย เราไม่ควรเทรดแล้วนะครับ ซึ่งเห็นได้ว่าผมก็ไม่กล้ากด all in ในทุกออเดอร์นะครับ เพราะผมเข้าใจว่ามันมีโอกาสลากได้เหมือนกันหมดนะครับ เห็นตลาดก็น่าจะทราบกันดีแล้วนะครับ ฉะนั้นลองใช้ความเป็นมืออาชีพ แยกแยะตลาดว่าอันนี้เราควรใช้ทุนน้อยหรือทุนเยอะ ควรออกออเดอร์น้อยหรือออเดอร์เยอะ เราควรเอากำไรมากหรือน้อยยังไงนะครับ เหตุผลเราต้องนำมาใช้นะครับ ไม่ใช่ว่าคิดว่าเราเก่งอีโก้สูงปุ๊บ เราก็จะเทรดเอากำไรทุกวัน เทรดทุกตลาดมันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นทุกอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าตลาดแบบนี้ควรเทรดหรือไม่ควรเทรด เปอร์เซ็นต์อย่างนี้ควรเทรดหรือไม่ควรเทรด ก็พยายามนำไปปรับใช้ให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเรามองว่าการเทรดเป็นเรื่องง่ายเมื่อไหร่ เรานั่นแหละจะเป็นคนเสียเงินง่ายๆให้กับตลาดนี้เองนะครับ อ่ะ ฝากคำแนะนำไว้เพียงเท่านี้ คลิปนี้สวัสดีครับ